สบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียาม
ว้า
สวยๆเด้อพี่น้องมาเปิดคลิปอยู่กลางเพื่อนเนาะพี่น้อง
เปิด อันนี้อยู่
มื้อนี้ตอนสวยๆสิพาอีแม่ไปคีรีเด้อพี่น้องไปคีรีไปหาหลานเนาะ
คือระเบิดใจเยอะต้อง นี่ปันไง ปันนิ้ว
น้องก๊อฟเนาะอีแม่แล้วว่าสิให้พาเราไปเอาบักพริกเลย
นิ้ว นิ้วเอา
เพราะว่า
อันนี้
อ้ายปีใหม่หันผากบักพริกมาแต่ไทยเนาะพี่น้องเราก็เลยโทรมาให้ไปเอาบักพริก
ว้ายอะไรทุกคนนี้
เฮิงโทรมาแต่เฮิงเติบแหละพี่น้องก็เลยข้ากสิไปมื้อนี้เนาะ เปิดคลิปอยู่กลางเพื่อนพี่น้องกับน้องอ้นอ้นเอ้ย เป็นหมูเด้งให้พี่น้องบ้างแน่ สวัสดีป้าลุงก่อน
หมูแดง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 
สวัสดีป้าลุงก่อน
ไม่ปะนุ่ง
อ่ะเต้นเต้นผมเป็นโรคขาสั่นกับหมูเด้ง
หมูแดงหมูแดงหมูแดง หมูแดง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 
เออ โรคขาสั่นนี่สะ
เขาฉัน
ผมเป็นโรคขาสั่นฮะ
เอาน้ำข้าฉัน
ขาสั่นขาสั่น อันน่ะเอลเคสละค่ะผมเป็นโรคเอลเคสนะคะขาสั่นกับขาสั่นเดี๋ยวสิเออ อ้าวเธอ
ผมจะเป็นอย่างนั้นนะ
เออ ซื้อจังได้สันโตน่ะ
เป็นอยู่
เออสวัสดีพี่น้องเบิ้ง
อะไร
สวัสดี
เก็บท่อมาจะใส่นิ้วอันนั้น
เออ เนียวเนียว
อะไรป่าลูก
เออ
คอยก็เต้นเป็นรักหมู
เอาเบิ้ง เอออะไร เต้นเป็นเก่งเก่ง อ่ะเต้นเซ้งกันมึงหาแหละอ้นจังไรโต๊ะไม่อ้นอะไร เฮียจะเอาเอาเอา
อันนี้ดูสิ
สิไปก็อีแม่เนาะพี่น้องสิพาอีแม่ไป
เปิดใช่ไหม
โอ้ถือปุ่มซัมมนูครัวไปอันนั้นว่าให้แม่ลงทะเบียนเบอร์วะนี่ ได้มันแซงเนาะพี่น้องอีแม่เราไปคุดมันแซง
พอได้อยู่แต่มันหักแต่
มันแซงแล้วก็
ฮะ เดี๋ยวสิลองเฮ็ด
มันดินไหมอันเฮ็ดให้เราอันเฮ็ดอยู่เฮือนนี่
บ่ได้ บ่ได้ก็มึงคอยลงให้กูบัดนั้นในบันโค
นี่แม่เป็นคนนะ
กูสิขานไปได้
มักหุ่งเนาะพี่น้อง
คือไปลบหรือว่ามัน
ถือไปนำมันได้ว่าย่านมันเฮ็ดบ่ได้ หากผู้เขาเฮ็ดเป็นหันได้ อีแต่มันบ่เฮ็ดให้โทรศัพท์ก็ได้คันเฮ็ดเป็น
ลงทะเบียนอยู่บ้านนี่แหละ โหลดแอปอนามาโทรถามเขาจ้ะ
เออ
กิน
สวัสดี
ไปที่นี่หาหลาน
หาร้านหาน้องกอบเนาะ
สิเฮ็ดบ่บ่เฮ็ดสิบ่เอาไป
สวดแล้วมือ อีกว่า
เขาก็ว่าเฮ็ดอยู่บ้านก็ได้
เอาไปก็เสียเงินหน่อยหนึ่งเขาก็เอาแพง
นะสิแพงก็ย่านะว่าจะเฮ็ดได้
สิเฮ็ดได้แต่มันหาสิได้แต่บ่ได้
เออบ่ได้ก็ไป
งามไหมอ่ะ
มึงไปให้กู
เอา
ป้า
มันมา เขาไปเบิ่งนะชมนะชม
ป่ะพี่น้องบ่ได้ขี่รถเฮิงล่ะ มีขี่รถคันนี้ไปพี่น้อง น้ำมันมีอยู่เด้ ท่านได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ ไปเสสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ขี่มา 7,609 กิโลแล้วพี่น้อง ซื้อรถมาก็ได้ปีหนึ่งแล้วเด้อ ซื้อได้ปีหนึ่งแล้วพี่น้อง
น้องเปีย
อาเปีย
อาเปีย อาเปีย
อาจุ๊บป่าลูกเบิ้ง
ไปอ่ะ
แวะเอาบักกล้วยก่อนเนาะพี่น้อง โอ้จะเอาไปไว้อันน่ะบ่คะแม่
กูบักบ้าน
โอ้สุกแล้ววะล่ะ เอาใส่นี่
ฮะ
เอาใส่นี่ มันแซงก็เอาใส่นี่ก็ได้มันถือมันหยา
มัน
ถือมันหนัก
ถ้าบ่เบิด
กลายบ่เบิด ทั้งรถทั้งนี่มันใส่ไหลเป็นเท่าใด
พยังมาหุ่งยังอีก
มาหุ้งก็ใส่นี่ก็ได้
บ่เอาไปบ่กระตะ
บ่ไปก็ได้ มันสิขานถือ เอามาหุ้งลงก่อน
มันเบิดบ่บัด
บ่เบิดสิอยู่ยัง นี่ยังบ่เต็ม ไปขึ้น
โอ้ย
ถือให้นะ ถือจังถือจังสั่นแหละ
ถือจังสิวะ
ถือจังสั่นแหละ
มาดับเลย
รับก็สร้างมันแต่ว่ามันกล่องมันถ่ายเลยถือเที่ยงๆ
ลงได้บ่
ได้อยู่ ป๊าดโธ่ ขาขัว คือสั้นแท้
โอ้ท่านเนี่ยนี่เปะเป็นคุ้มเป็นหยังเขาบ่แปลงดีๆ
อืม
บ่หดน้ำหดไหน
ป้าขาขัวยากอีหลีปีนี้ ขาขัวกับแพงสอง ย่างขึ้นแล้วเด้อแม่ เท่าไหร่ล่ะ
15โอ้กระโดด15พุ่นนะ
อ้าว
เอาไปเลยก็ได้มันมาจังอันนี้
เออว่าให้10,000เนาะ
เออ
เออว่าจังไห้10,000ก็ได้
โอเค
ไปใช้ไปเฮือน
บ่ไปที่นี่
จอดไปนี่เลย
เออนี่ละ เดินกระซัง
เพื่อนอยู่คนไม่ได้เพื่อนอยู่นี่
ฮะ
เพื่อนอยู่ผมไม่ได้เพื่อนอยู่นี่
เดี๋ยวไปเฮือนอยู่นี่
โอ้จอดรถตากแดดแล้วนี่
จะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ดุ
อืม
โรงเรียนผัก
หอดแล้วพี่น้องหอดแล้ว
ตาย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 
เออ
ไปที่ใดเฮือน ทุบถึงเบิด
เขาจะเฮ็ดไม่ได้
ไปเมื่อเฮือน
ไปไป
เอาไปหันบ่ได้บ่นางบ่
ได้ เดี๋ยวเขาสิจอดมองมันห่ม
ฮะ
หอดได้พี่น้อง สบายดีป่ะลุงบังสบายดีบัง
สวัสดีป่ะลูก
เอาเบิ่ง เอาบ่แน่มึงเกาะก็แน่มึงเกาะที่ดุ
สวัสดีป่ะลูก
เออ
มึงยันบ่ได้ข่าวบ่มื้อนี่
ไป
เป็นหยังคือบ่ได้ข่าว
ไปเฮงเขาไปเฮงแบบ
โอ้เขาไปเสียงเพื่อนเก่ง
ไป
โอ้เขาไปเสียงนักเรียนเก่ง โอ้ เดี๋ยวเอารถเขาห่มก่อนพี่น้องอยู่ทางนี้เฮือนน้องก๊อบกะ เขาจะทูบเนาะทูบแล้วก็ยกเพื่อนขึ้นพี่น้อง
ไปเนี่ยแต่ว่าเพื่อนดังเลย
จ้างไปยุกเหล้าเขาก็สิไปอยู่บ่ได้เนาะคนอยู่เพื่อนนะ
ลูกไปใส่
ยกไปเบื้องข้างหลังบ้านเฮาหั่นเด้ มันแคมทาง ไปเบื้องกกม่วงค่ะ
โอ้สิไปโยกมันเสียเงินแม่เลย
ห่วยถัดเดี๋ยวสิลองถามเขาเจ้าเบิ่งก่อน
บ่โยกดอกแม่บ่ให้โยก
เป็นหยัง
บ่
เหล้าเจ้าบ่
เอาไปจะได้
บ่นะเหล้าพ่อขอยเพิ่นเหล้าเจ้า ข้อยสิถามเขาเจ้าก่อน
ไปละ ออกมาทางนี้ ออกมาทางนี้
โอ้เปื้อนแล้วพี่น้องเอ้ย เปื้อนบ่รถละยางมังหุ่ง เออพี่น้องเราถูกเนาะ หญ้าลงกอบถูกเหือนยกขึ้นเนาะ สงสัยสิเฮ็ดเรือนใหม่แล้วมั้งนี่พี่น้อง เฮ็ดกะล่างเรือนใหม่แล้วนี่ เตา
เอาจ้างเขาอยู่30,000ปีนั้นเพิ่นว่า ปีนั้นเพิ่นว่าเจ้าล้านเพิ่นว่าบ่เขาให้เขาว่าสิเฮ็ดเขาว่าเจ้า
จ้างเทิงถูบบ่หรือยกขึ้นซื่อๆอ๋อ
จ้างเพิ่นถูก จ้างแล้วเบิดซะบัด
บ่มีแต่ถอกเสา
อันใดจังว่ามีแต่ว่าเขาตั้งเสาอีหยังให้เฮาให้ เขาแปลงข้างเป็นคือให้เฮา
เออเออทางแท
เขาใส่ให้เฮา
เออ ถูกกับพวกเพิ่นเอง
เท่าไหร่ก็30,000
30,000
อ๋อ18 ล้านเนาะ
ไม่เล่นจังเหรอ
อาจารย์ ตัวกอนี้อาจารย์ อันตัวกอนี้จังใส่
พี่น้องเพิ่นอันนี้ ทุบ อันนี้เนาะตะกี้มันเป็นเฮือนก่อกะล่างเด้พี่น้องก่อกะล่างมาบัดนี้เราก็จ้างคนมา ยกเฮือนขึ้นยกเฮือนขึ้นแล้วก็ ทั้งจ้างยกทั้งจ้างทุบทั้งจ้างเทเสาเนาะพี่น้องประมาณ30,000 บาท10 ปลายล้านกีบเนาะเกือบ20 ล้านกีบพี่น้อง
ที่งามแล้วเนาะไอ้เนาะข้างคือกันนั่นเนาะ
ตัดเสาอีกแล้วพี่น้อง
เอากับพื้นแดนน้ำคือจะเต้าเส้น
เฮือนจักเสาวะ เฮือนเก้าเสาเนาะพี่น้องเก้าเสา
เพิ่น12
12บ่
แม่น
อ๋อเฮือน12เสาโอ้ 12เสาพี่น้อง
ยังไม่ได้ใส่ยังหากใส่ได้หกต้นหกเสา
อ๋อ
แต่ตัวมันน่ะแข็งมันขึ้น มันบ่ทันมันเป็นไม้แบบน้อย
ย้ายเล่าก็ย้ายอยู่ว่าอ้าย
ๆง่ายอยู่
แต่ว่ามัน
<laughs> ง่ายใกล้ง่ายไกลปานใด
กะ บ่ไกลปานใด
คันขึ้นจังสั้นมาจังซี่เห็นได้อยู่
โอ้
ถ้าง่ายไปกลางบ้านไปพูนมันบ่ได้มันบ่ล่มเฮือน
ย้ายซ้ำแต่เฮานั่งไปหาเห็นดิหาเหล้าตัวน่ะ
เออ เออได้
โอ้
มันก็บ่มีสิ่งกีดขวางนะ
แม่น
มันมีเรื่องมีหยังขับแขนก็ไปบ่ได้
เออมันเป็นดินเปล่าว่าง
โอ้
เป็นดินเปล่าว่าง
บ่มีอิหยังตันหรอก <laughs> อืม เพิ่นเฮ็ดจ้างเพิ่นเรียบร้อยเลยพี่น้องเทิงทุบเทิงเทเทิงยกขึ้น
เรียบร้อยแล้วก็สิหาแนวต่อบัดนี้การเมื่อ
เขาเจ้ามาเฮ็ดจักมื้อแล้วนี่
มาวะนี่ฮะ
อะไรไหวเนาะ
เอาเขาสิเฮ็ดไปกอบไปไป
มันสิยากหยังเอาขึ้นมันยากแต่ถูกเท่านี้แหละ
เออ
มันยากแต่ตัวนี้นี่ขุดตีนแล้วนี่
เออมันยากแต่
โอ้ขุดตีน
ทุบมันก็ข้าว
ตีน
เสา
เดียว นี่ตัวขุด
ได้
เนี่ยมันมีปูนอยู่แล้วนะ คันธรรมดาจังซี่นี่
นี่ยังว่าอันเท่น้อยได้
อันนี้เห็นแต่ว่ามี
พวกบ่กองเขาเท่ใหม่ๆแฮงตีนสร้างบักใหญ่แฮ
ไม่เดียว
โอ้ย
งเนี่ยอันนี้ก็เฮาเฮ็ดแต่ข้าวจากประหยัดเงิน
เออ
มันก็ตีนบ่ใหญ่
อืม
โอ้ยเขาสิเนาะเงินของเขาเอาขึ้นดีได้
อืม อืม
ผัดเทือนไผสาลังนี่
โอ้
กินชื่อเบียร์ชื่อหยังให้เขากินจ้างเจ้าอยู่หักบักเขาไปขุดแต่มันเหลือเกินแล้วมันบ่ไหวแล้วมันเอาขึ้นตีนมัน
เออๆมันบ่ไหวเดะมันเกินเออๆนี่ก็ใครแน่แต่ว่าขุดลงมันบ่หลาย คันลงไปก็สิ
เฮือนอันนี้แล้วก็เฮือนอา
เทือนไผนี่
นี่บ่เรือนอันนั้นอาเพิ่นเรือนย่าตัวนี้เรือนย่าเพิ่น
แม่น โอ้ โอ
ย่าแม่เฒ่ากอบ
้
บ่มีคนอยู่
บ่มีไผอยู่เนาะ
เรือนร้างนั่น ถ้ากินข้าวเพิ่นมัน
โอ้ยเพิ่นข้างหมอกอันตุกอันใบอยู่ของว่าบาไปบ่เฮิงดอกหลายกอบออกโรงเรียนน่ะอยากเห็นบ่กอบ
โอ้ เออ
จังว่ามาความคือ
ข้าวกล้องอยู่บ่ได้นูบอยู่บ่โอ๊ย
เออสบายดี
เข้ากล้องอยู่
เออ
โทรศัพท์ไปนะ อยู่ทางนี้ แม่เฒ่าน้องก๊อบก็เฮ็ดตีเตาเนาะพี่น้อง
น้องก็เฮ็ดเตา
ตีเตา เขาซื้อหน่วยเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวนี้ซ้ำ6แล้วเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเขาเอาดินมาผู้เขาจะซื้อดินมาก็กองไว้เนาะ อยู่แถวบ้านคีรีแถวโนนสวรรค์เขาสิมีอาชีพเนาะพี่น้องก็คือ อาชีพตีเตาเนาะพี่น้อง อาชีพปั้นเตาตีเตา หน่วยละ 6,000 กีบเนาะพี่น้อง 6,000 กีบก็ประมาณ12 บาท ตีไปกลมๆประมาณราคานี่แหละพี่น้องประมาณ12 บาท เอาดินมาแล้วก็มานวดดินมาเหยียบดินแล้วก็ปั้น ปั้นไปจังซี่แหละพี่น้อง
หมดสมแล้ว
ปั้นจังซี่แล้วก็เอาไปขายหน่วยละ12 บาทแต่ว่าบ่ทันได้แล้วได้ขั้นตอนนี้เขายังสิไป เอาอีสังพี่น้องแบบคล้ายๆสังกะสีหั้นนะมาโอบแล้วก็ยัดขี้เถ้าใส่ยังหลายขั้นตอนอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นเตาประหยัดเด้อพี่น้องเตาประหยัดที่เขาเจ้าเฮ็ด เขาเฮ็ดเตาประหยัด แบบว่าเตาประหยัดน่ะในความหมายก็คือเตาที่บ่เปลืองถ่านเนาะพี่น้องใส่ถ่านหน่อยหนึ่งก็เฮืองเลยหั้นนะ แถวคีรีเพิ่นนิยมปั้นเตาพี่น้อง นี่ได้พี่น้องเขาเจ้าซื้อดินมาจักเขาเจ้าซื้อมาแต่ไส ดินนี่ก็เป็นดินแบบนี้แต่ที่เขาจะเอามาปั้นเตา ดินดาบ มือหนึ่งขันคนที่เขาเฮ็ดไวๆก็สิได้อยู่ประมาณ 40-50 หน่วยก็ได้พี่น้องประมาณ 40-50 หน่วยก็ได้คนที่เขาปั้นเก่งๆ 40-50 หน่วยหน่วยละ10 กว่าบาทเนาะพี่น้องก็ไล่เบิ่งว่าเท่าไหร่ แบบนี้น่าจะแบบนี้มันแตกพี่น้องน่าจะใส่บ่ได้มั้งใส่ได้อยู่บ่แบบนี้ คักอีหลีพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอันเพิ่นยกเฮือนขึ้น ยกเฮือนสูงขึ้น ครับ
นี่
เมื่อบ่เมื่อก็อาอยู่บ่
เอาซะว่า
อืม
เอา
เฮ้อ พ่อโทรมาอยู่บ่พ่อโทรมาอยู่บ่
บ่ดูบ่ดีบ่ได้ บ่จักหัวดูอยู่ได้ด่านจ้ะ
แม่พูดเขาบ่ได้ให้โลด
เฮ็ดยากไปนะข่อยบ่ได้นอนดีเด้อไป
ไป
เออข่อยนอนเด้อ
ไปเมื่อบ่เล่นต่างหลัง เมื่อเด่นบ่กะอา
เครื่องเพิ่นเอาเจาะวะ
ข่อยบ่ได้นอนดีเด้อ
ใคร
มาพี่ลูกมาพี่
ให้ย่าบายแน่ติให้ย่าบายแน่ติ
อันฉันไม่ใช่อันนี้ก็ได้
ให้ย่ากอดแน่
กินกู
กินกล้วยมันสุกกล้วยเดียวหาง
ไอ้
นี่เด้เบิ่งมึง
มันสุกกูกระปับบ้าน
ก็หักย่าแน่ติหักย่าแน่ติลูกหักย่าแน่ใด
อันใดอะไรกะทะโอนเนาะแม่เนาะ
เออ
เอานั่งลงนั่งลง
จะไม่สะ
ใส่เบิ่งอาเบิ่งแพ้แน่
ให้อาบายเพเบิ่ง
เศร้าติดแล้วบ่ อันเด้แบบเด้อเนาะ
ก็บาติดบาดโบเออ
เด้
มิ้นช้ำสีหอมเนาะ
เอาอ้นก็ทอกเอาเป็นตัวนี้ผัดแน่น้อยนึงนี่
โคตรใหญ่
แก่
แต่ว่าทอนี่ขอว่าทอรักเลย
อันใดกะ
บ่สุกแล้วมันก็หากระเดืองไหน
น้องอ้นก็ซ้ำนี่ดะโตน้องอ้นก็ดี กินเก่งเก่ง
น้องอ้นกระซับสีใหญ่ กิน
เมื่อบ่เล่นตั้งหลังนะ
บอกเมื่ออันนั้น
เมื่อบ่ล่ะ เมื่อบ่
ปอไรล่ะนี่
พริกก็เข้ามาปั่นยังบ่ได้นี่เอ้ย ค่อยก็ว่าให้ค่อยได้ติค่อยสิให้ย่าโอ้ยให้ค่อยก่อน
โอ้
น่ะ พริกก็ยังบ่ได้บัดนี้ย่าสิได้พริกน้อยเดียว
นี่ก็หลายแหละนะนี่ก็ซ้ำสิกิน
เป็นว่าสิผากค่อยเอาไปกิน
กินเป็นเท่าไร
งามงามพริกเอาไว้ซองดูอันนั้นย่าน่ะเพราะว่าให้ค่อยนี่ติ
กิน บักดนๆก็บ่เบิด
ซ้ำกินน่ะมันก็พอกินเดี๋ยวมันเสียว่าอันนี้
ว่า
เข้าห้องปอไรล่ะก๊อบบอกอาเบิ่ง
นี่ตุ่มนี่เด้อตุ่มมันแซงกินเด้อเด้อ
ป.3 แล้วบ่ เขียนชื่อตัวเองเป็นแล้วบ่ป.3 น่ะ
ปุ๊บอ่ะ
ฮะ
ปุ๊บ
ก๊อปปี้โอ้เขียนเป็นล่ะ เขียนเก่งๆเด้อตั้งใจเรียนเด้อ ใหญ่แล้วก็ไปเรียนอยู่ไทยก็ได้คันเรียนเก่งนะ
นี่ก็ไปเยี่ยนอยู่ใช่
พ่อแม่เฮ็ดงานอยู่ไทยเบิดเนาะพี่น้องอันนี้ น้องพริก
เอ้ยฉันละคอยอยากได้อันแนวปลูกมัน
อันนี้
นายมันฮะ
นี่ก็หลายแล้วนะ
เขาพี่ไปหันเพิ่นก็เกิด
เออนะเพิ่นเกิดเองบ่
เพิ่นเกิดเองได้นี่
สนุกกินได้นี่บ่ทนนะนี่
เออ
โอ้มักน้ำ
บัดนั้นมันได้ให้บักน้อยมาแบะเอาความเป็น
พวกมันเป็น
นี่แหละว่าก็ซองหน่วยขอยญาติเพิ่นแก่เขาก็ได้ติดเพิ่น
ก็ดีแล้วแต่ว่าแก่บ่จักนี่เขากินกับแกงหน่อไม้ไปต่อยเอาในสวนมันบ่ได้ชูเบิ่งมัน
บ่ เออ พอดีพอดี
พอดีเผากินกับแกงหน่อไม้เนาะ
ข้อยก็สิเอาไว้กินแต่หึง
คือบ่เอาไว้กินน้ำมันหลายล่ะ
บ่เขาว่าเขาสิผากอยู่
อ๋อ
พี่ขันตากเลยก็มาขายพอได้ขาย
โอ้มันบ่ต้องสิเกิดบ่ได้จังไดเลย
เออ
หมอคือได้ว่า
ก็ขายดีอยู่ได้เนาะของพริกเนาะเพราะว่ามันแพงบ้านเรา
ขายดีดำพริกเบิดขึ้นฮะ
บ่ได้ต่อยเอาหน่อยหน่อยหน่อยหนึ่งมาให้ตำให้สู้เขาเจ้ากิน
บักหุ่งเนาะ
บ่หมากอันซ้ำสิ
อืม
ต่อยเอาแต่หน่อยใหญ่
เปีย
อืม
ใส่กุ
มักน้ำกระสาดงามพี่น้อง
มันพอดีกับเธอ เธอน่ะสิติดอันนั้นดิเรื่องไหนอย่างใด
หนักเน่าก็ได้
เออโอ้ยคันซาจับได้ล่ะ
เนาะ
นึ่งเอาก็ได้ได้อันนี้ก็ดีจ้างเขากิน
หนึ่งเอาบ่หนึ่งก็เสร็จกระปุก
นึ่งก็ได้ต้มก็ได้คอยหันหนึ่งคอยต้มคอยช่างมันหมด
โยกย้ายเฮือนเนาะพี่น้อง หับโยกย้ายเฮือนโอ้ติดเบอร์โทรไปอีก ใครสนใจก็ลองโทรมาเด้อพี่น้องใครอยากย้ายเฮือน โยกย้ายเฮือน
ไป
จักมือแล้วนี่อ้ายประมาณจักมือเฮือนหลังหนึ่ง
มื้ออื่นก็แล้วแหละนี่
อ๋อ ห่วยขนาด <laughs> มื้อวานนี่เนาะมาว่านนี่เนาะ
แม่น
3 มื้อก็แล้วพี่น้องประมาณนี้แหละ ไว้เนาะพี่น้อง ขาด3 มื้อโอ้คักอีหลี
มาเนาะ เมื่อแดง ไปเมื่อดอกไป
ขอบใจลูกขอบใจ
ไปเมื่ออะไรพี่น้องใช้เล่นน้องกอบ
ไปไปของมาให้กินพูดเด้พูดไปตายเอาหมองเข้าดินที่เอ้ย
คอยบ่ได้นอนนี่ดอกเพิ่นว่า
มาบักผีกพี่น้องผีกผักมาแต่ไทยเนาะ
บัดนั้นพอดีได้กินเบิดก็มาเอาอีก
เออ
โอ้เพื่อสิเบิร์ด
บ่เบิดง่ายดอก
โอ้เบิร์ดง่ายแล้วบักผีก
อันนี้ว่าเขากิ
ยัดแล้วเอาไว้
นสมดอกจังเบิด เขากอย
ก้อยแจ่วกินสมเนาะ
เมื่อละบ้าน
เมื่อแล้ว
ตัวนอนอยู่ไสล่ะ ตัวนอนอยู่ไสกลางคืน
มัน นี่
เย็นดินทราย เดี๋ยวอันนี้ใส่รถก่อนพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย
เอาแม่ใส่
หน่วยนี่จะใส่ได้บ่
ได้
เออ
เอาตัวนั้นใส่ก่อนดิ
จะไม่อยู่เขาเองก็เป็นนักเด้อ เออ ได้หรือบ่ เฮ้ย
เออได้บ่
เขา
ครับ เอาเมื่อกันเด้อ
เออ
บ๊ายบายนะ
บายบาย
อ้าวไวๆบ่แน่มึงเฮ้ย
เนี่ยคือมาแนมเบิ่งอัน
บาย
แม่จะไปไสซะนางหน่อย แม่จะไปไส
ไปหนังไปเรียนไปแกง มาไปเห็ดปีอัพ
ไม่ถ่ายคลิปให้นะ เอ้าบ่มีเงินสอง
เช็ดยัง
เอาให้บักก๊อบก๊อบเอ้ย
อันนี้เอาไปซะเอาหาอะไรก็ได้เอา
มาเอาเงินไปซื้อขนมไปไว้
มาแม่นาไปไหม
มา เอาเงินไปซื้อขนม เอาไปซื้อกินห้องเรียนเด้อ
ใจ
เออเมื่อให้แม่
ถือไว้ดีๆ
มาให้แม่แม่ใหญ่เอาไว้ให้ไปลูกไป
แม่
ฮะ
นี่เวลาถ่ายกล่องจะต้องถ่ายจะถ่ายเอาหน้าตัวเองบางอย่างนี่
เออนะให้ไม่ให้
เอาเงินให้ว่ายาแหละเอาเงินให้ร้านเนาะพี่น้อง40,000เอาไว้ซื้อกินห้องเรียน ปะพี่น้องเดินทางกลับเมื่อละบาดนี้ เอาขนม2ถุง
เขาหมักบ่บักขนม
คอยฮิเดอร์มัก แซ่บได้ขนมเล มักเก้างามอยู่บ่ตัวหนึ่ง50,000พี่น้อง8-90 กว่าบาท
ว่า โอเคเจ็บ
จังว่าเฮ็ดไม่เอาผู้ว่า เอาผู้ว่า ฮะ เอาผู้ว่าเอาผู้ว่าหาองค์ นี่ก็สิอันนี้ไปแล้วไปแล้ว เอาเยอะอันนั้นเป็นแค่นี้แหละนี่แหละ
50 บวก 32 บวก 26
108,000 ที่อยากบ่ได้แม่นหยัง
ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอาขนมมาไป เอาขนมมาถุงหนึ่งมาแบ่งกันกินไปก็เอื่อยใส่ปาน
มาเกี่ยวอะไรอ่ะ
โดยเอามาลงมา เออ ไปให้ไอ้นิวถุงหนึ่ง
คม
โดยเท้าสีแบงก่อนถ้าจะมันสิตีกัน
คือมันเผ็ด
เป็นหัวมาใส่ก่อน
แอะ มัน เนี่ย
อันไปใส่ละ ฮะ มันเฮ็ดได้บ่โทรศัพท์กู
กินไปด้วย
เกลือถุงยางก่อนมาแบ่งกัน เอาถ้วยไปใหญ่ไปเอาถ้วยไป ยิ้มเบิ้งยิ้มเบิ้ง
อะไรวะซ้อมอะไรวะ
เอาถ้วยอันหนึงไป โดย
อาจารย์อันหนึ่ง
อาจารย์อันหนึง
อุ้ย ขอเขามา
โดย แซ่บบ่
ฮะ
แซ่บแห้งบ่
ฮะ
แห้งที่สุดในโลกบ่
ฮะเรือ
หักปลาลุงอยู่บ่
เอาปนุ่ง
จุ๊บปลาลุงหน่อยติ
เออ
จุ๊บปลาลุงติ
ตายแล้ว หืม
<laughs> เห็นช็อตเด็ดอยู่อะเด้พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าหัวแตกแล้วหัน
เนี่ย
อหย่าง
กูตตาปั๊ม
คนต้องตายแล้ว
เกือบตายเนาะ ใส่ละเอื่อยไปใส่เนาะไปพี่ไปพี่ เออเอาแบ่งกันเด้อ ถอกซื้อถ้วยกินน้ำกันเป็นสั่งเนาะ
เออถอดทหารแหละ
กินน้ำกันเด้อ
เก็บเด้อนี่เด้อเก็บใส่อันนี้เด้อ
เดี๋ยวสิตีกันเอากินน้ำกันเด้อ
เก็บใส่ขยะเด้อนี่กูเมียนดีเด้อ
ถ้าโอนหาบาของผู้นั้นผู้นี้เด้อกินน้ำกันเอาจับกิน มาจับกินมา นั่งกินด้วย
เออกินน้ำกัน
บายบายบายลุงบ้อง บายบายบายลุง
ใส่นี่ขึ้น